สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายเรื่องของระบบบริหารคุณภาพหรือ ISO 9001 เวอร์ชัน2015 โดยให้เราเข้าใจแบบง่ายๆนะคะสำหรับตัว ISO 9001 เวอร์ชัน2015 เนี่ยจะมีข้อกำหนดอยู่ทั้งหมดด้วยกัน 10 ข้อนะคะ ซึ่งใน 10 ข้อนี้เราจะเริ่มนำมาประยุกต์ใช้ตั้งแต่ข้อ 4 จนถึงข้อ 10 นะคะเพื่อนๆเรามาดูกันว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะ สมมุติว่ามีคนอยู่2คนนะคะที่เขาเป็นเพื่อนกัน อันนี้เราตั้งชื่อให้ว่าลูกค้าและอีกคนนึงก็คือชื่อว่าโรงงานนะคะ ซึ่งลูกค้ากับโรงงานเนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนกันไปทานข้าวกันไปตีกอล์ฟกันก็มีการสื่อสารกันฉันเพื่อนนะคะ ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งนายลูกค้าเนี่ยก็เกิดความต้องการบางสิ่งบางอย่าง ก็เลยสื่อสารมาที่เพื่อนนะคะที่เป็นโรงงานว่าเฮ้ยนายเราต้องการแก้วกาแฟ100ใบนายสามารถผลิตให้เราได้ไหม ซึ่งนายโรงงานเนี่ยก็จะต้องกลับมาสำรวจตัวเองเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการให้กับใครคะให้กับลูกค้านะสำรวจยังไงอันดับแรกเลยเขาก็ต้องมาดูว่าสำรวจบริบทองค์กรนะคะเขาก็จะต้องมาดูว่าในการที่จะผลิตสินค้าให้กับลูกค้าได้นั้นเราต้องทบทวนตัวเราก่อนว่าตัวเราเนี่ยทำอะไรได้บ้างใครที่เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของเราอะไรที่เราทำไม่ได้และอะไรที่เรายกเว้นนะคะเมื่อเรารู้แล้วว่าเราเป็นใครเราทำอะไรได้บ้างอะไรที่เราทำไม่ได้และอะไรที่เป็นข้อยกเว้นของเราใครเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของเรานะคะจากนั้นต่อมาเราก็จะกำหนดบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบในแต่ละส่วนงานนะคะนี่คือเป็นหน้าที่ของผู้นำกำหนดยังไงอันดับแรกเลยเราก็ต้องกำหนดผังองค์กรของเราขึ้นมาก่อนนะคะว่าใครผังองค์กรของเราเนี่ยมีใครบ้างมีฝ่ายออฟฟิศฝ่ายโรงงานออฟฟิศมีใครมีฝ่ายขายใช่ไหมฝ่ายจัดซื้อฝ่ายบุคคลฝ่ายโรงงานก็จะมีแผนกต่างๆเนาะทีเนี้ยเมื่อเรามีโครงสร้างองค์กรหรือผังองค์กรละในแต่ละตำแหน่งงานเราก็ต้องมากำหนดบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบในแต่ละตำแหน่งงานที่อยู่ในผังองค์กรนะคะ จากนั้นเราก็ต้องกำหนดนโยบายคุณภาพพร้อมทั้งวิสัยทัศน์กลยุทธ์ต่างๆทิศทางที่จะดำเนินงานนะคะและที่สำคัญคือเราต้องให้ความสำคัญกับลูกค้าด้วย อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งหน้าที่ของผู้นำนะคะ ซึ่งนั่นก็คือท็อปของเรานั่นเอง ต่อมาเมื่อเรา กำหนดผังองค์กรเรียบร้อยแล้ว และกำหนดบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบในแต่ละตำแหน่งงานเสร็จ เราก็ต้องมาดำเนินการวางแผน ซึ่งการวางแผนในที่นี้นะคะ เราก็ต้องกำหนดตัวชี้วัดในการทำงานของเราขึ้นมา มีการประเมินความเสี่ยงนะคะ และรองรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นในองค์กรของเรานะคะ ต่อมา เมื่อมีการวางแผนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาดูในส่วนของการสนับสนุนว่าในการที่จะทำให้เกิดสินค้าและบริการได้นั้น เราจะต้องมีการสนับสนุนอะไรบ้าง แน่นอนค่ะว่าเราจะต้องมีโครงสร้างอาคารสถานที่หรือโรงงานนั่นเองนะคะ และจากนั้น ต้องมีอะไรอีกปัจจัย 4M คนเครื่องจักร แมททีคนเครื่องจักรวัตถุดิบวิธีการทำงานนะคะ ซึ่งเราก็ต้องมาประเมินดูว่าปัจจัยพวกนี้เพียงพอที่จะดำเนินการผลิตหรือผลิตสินค้าและบริการออกมาให้ลูกค้าพึงพอใจได้หรือเปล่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมาดูว่าเมื่อโอเคเรามีคนละคนมีเพียงพอ คน มีความ สามารถหรือเปล่า ทักษะ skill เขาเป็นยังไง มีความชำนาญไหม ถ้าไม่มีเราต้องทำยังไงคะ ต้องดำเนินการฝึกอบรมเขา ต่อมาเครื่องจักรเมื่อเครื่องจักรเนี่ยเราสำรวจดูแล้วว่าโอเคมันมีเพียงพอแหละ แต่ว่าคุณมีการดูแลรักษายังไง เช่น มีการตรวจเช็คไหมในแต่ละวันว่ามีอุปกรณ์ ชิ้นไหนที่ชำรุด ไปบ้างนะคะ หรือว่ามีอะไรที่ต้องเปลี่ยนหรือตรวจสอบหรือเปล่า ในเรื่องของการตรวจเช็คเครื่องจักรประจำวันเนี่ย นอกจากจะเป็นการยืดอายุการใช้งานของเครื่องจักรแล้ว ยังเป็นการ safety ของผู้ที่ปฏิบัติงานที่อยู่หน้าเครื่องด้วยนะคะ หลายๆคนคงจะไม่ทราบว่ายกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเกิดวันใดวันหนึ่งไฟรั่วไฟดูดขึ้นมา คนที่จะ เกิดอันตรายนั่นก็คือคนที่ยืนอยู่หน้าเครื่อง เพราะฉะนั้นแล้วในการตรวจเช็คเครื่องจักรประจำวันในอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ safety ให้กับตัวผู้ปฏิบัติงานนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ วิธีการทำงานเป็นยังไง มีเพียงพอไหม อะไรบ้างที่เราต้องทำขึ้นมา เช่น WI ในการทำงานหรือ Procedure ขั้นตอนการปฏิบัติงาน เราก็ต้องทำขึ้นมา ทำขึ้นมาเสร็จเราก็ต้องมาสอนนะคะ รวมไปถึงวัตถุดิบ วัตถุดิบเราก็ต้องดูด้วยว่า วัตถุดิบที่นำเข้ามาเนี่ยคือมันมีคุณภาพไหม โดยในการที่จะซื้อของเนี่ยเราก็ไม่ใช่ว่าจะซื้อสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ จะต้องซื้อผ่านผู้ขายที่มีอยู่ใน list ทะเบียนรายชื่อทะเบียนผู้ขาย ซึ่งผ่านเกณฑ์การประเมินของเรามาแล้วนั่นเองนะคะ เมื่อเราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเริ่มดำเนินการปฏิบัติงานนะคะ ในส่วนของการปฏิบัติงานเนี่ยก็ว่ากันง่ายๆเลยเริ่มตั้งแต่ ฝ่ายขายนะคะ รับข้อมูลลูกค้ามายังไง เงื่อนไขของลูกค้า ข้อตกลงกับลูกค้านะคะ เสร็จเราก็จะต้องทำการเสนอราคา ถ้าในกรณีที่เราเสนอราคาผ่านนะคะ เราก็ส่งเข้าสู่ process ต่อไปของเราได้เลย แต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าต่อรองราคามา เราต้องกลับมาทบทวนข้อมูลที่ได้จากลูกค้าใหม่นะคะ เพื่อที่จะทำใบเสนอราคาและส่งให้กับลูกค้าพิจารณาอีกครั้ง คราวนี้ในกรณีที่ลูกค้า say yes และเราก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการ วางแผนผลิตของเรานะคะ ก็จะมีลำดับ ขั้นลำดับคิวในการที่จะผลิตชิ้นงานใช่ไหม เมื่อเรารู้แล้วว่าลำดับคิวที่เท่าไหร่ อันดับแรกเลยเราก็จะต้องมีการตรวจสอบก่อนว่าเรามีวัตถุดิบ ในการที่จะผลิตสินค้าและบริการให้ลูกค้าไหม ในกรณีที่มีวัตถุดิบนะคะ เราสามารถเบิกออกมาใช้ได้เลย แต่ถ้าในกรณีที่ไม่มีเราก็ต้องจัดซื้อจัดหานะคะ ก็จะต้องมีการเขียนใบขอซื้อนะคะ และทางฝ่ายจัดซื้อก็จะต้องออกใบสั่งซื้อให้กับซัพพลายเออร์นะคะ ต่อมานะคะ เมื่อของเข้ามาส่งเรียบร้อย ทางฝ่ายจัดซื้อเนี่ย ก็จะต้องมีการตรวจรับวัตถุดิบที่สั่งซื้อเข้ามา ซึ่งการตรวจรับตรงนี้อาจจะเป็นจัดซื้อ หรือ QC หรือ store ใครก็ได้นะคะ พอตรวจแล้วถ้าสมมุติว่ากรณีที่ตรวจไม่ผ่านทำไง เราก็ต้องแจ้งมาที่ฝ่ายจัดซื้อนะคะ เพื่อที่จะ แจ้งกลับไปที่ผู้ขายเพื่อทำการเคลมสินค้าเปลี่ยนสินค้าให้กับเรานั่นเอง แต่ถ้าในกรณีที่เราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าโอเคเป็นไปตามสเปคที่เราสั่งซื้อ ก็นำไปสู่กระบวนการผลิตของเราได้เลย ในกระบวนการผลิตนะคะ มันมี process อะไรบ้าง ตรวจสอบเช็คอะไรก็ต้องลงรายละเอียดนะคะ ถ้ากรณีที่เกิดงาน NG ทำยังไง ก็จะเป็นใบอะไรอาจจะมีใบงานเสียในการวิเคราะห์งานเสียหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ ซึ่งในการตรวจสอบตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับทางองค์กรว่าผู้ที่ตรวจสอบเนี่ยอาจจะเป็น QC line หรืออาจจะเป็นฝ่าย Production เองก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับการกำหนดขององค์กรเลยนะคะ ต่อมา เมื่อ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะส่งไปที่ QC เพื่อที่จะให้ QC ตรวจสอบคุณภาพชิ้นงานสำเร็จรูปก่อนที่จะส่งมอบ ถ้าในกรณีตรวจแล้วพบว่ามีปัญหา แน่นอนว่าเราก็จะทำการวิเคราะห์และส่งกลับไปที่ฝ่ายผลิตเพื่อซ่อม หรือถ้ากรณีที่ซ่อมไม่ได้ ตีเป็นงานเสียก็จะต้องมีใบอะไรคะ ออกเป็นใบงานเสียเพื่อวิเคราะห์หาสาเหตุนะคะ แล้วก็เบิกแมทไปผลิตใหม่ แต่ถ้าในกรณีที่อาตรวจแล้วผ่านนะคะ เราก็ส่งลูกค้าได้เลย อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการทั้งหมดนะคะ ในเรื่องของการปฏิบัติงาน ทั้งนี้ทั้งนั้นสังเกตได้ว่าเราจะพูดถึงลูกค้าและพูดถึงผู้ขายใช่ไหม ทั้งลูกค้าและผู้ขายเราจะต้องมีการประเมินเขาด้วย ในการประเมินลูกค้านะคะ คือเราจะประเมินความพึงพอใจ ซึ่งมันก็จะมาอยู่ในหมวดของข้อ 9 นะคะ การประเมินสมรรถนะนะ การประเมินความพึงพอใจลูกค้าเราต้องประเมินว่าลูกค้ามีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนในสินค้าและบริการของเรา เพราะมันจะบ่งบอกถึงยอดขายที่จะตามมานะคะว่าเราจะมียอดขายที่เติบโตหรือลดลง ต่อมาก็จะต้องดูว่ากระบวนการทั้งหมดที่เราได้ดำเนินการมาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลหรือไม่ ก็จะต้องทำการตรวจประเมินคุณภาพภายในหรือว่า IQA นั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็จะต้องมีการประเมินซัพพลายเออร์ประเมินผู้ขายว่ามีคุณภาพส่งของเร็วราคาถูกไหมเกณฑ์ในการประเมินแล้วแต่ว่าทางองค์กรจะกำหนดขึ้นมาเลย จากนั้นนะคะเราก็จะเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเข้ามาประชุมทบทวนฝ่ายบริหารนะคะ เพื่อจะกำหนดวาระกำหนดมาตรการในการแก้ไขปรับปรุงต่อไป นั่นก็จะอยู่ในหมวดของข้อ 10 นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าง่ายๆของ ISO เพื่อนๆฟังแล้วพอที่จะมองเห็นภาพกันไหมคะ ซึ่ง ISO ทำไม่ยากเลย